วันนี้เป็นเมนูปลาครับ บ้านผมเนี่ยเรียกว่าฉู่ฉี่ปลานิลทอดกรอบ แต่หลายท่านอาจจะเรียกเป็นปลาราดพริกก็ได้ จะฉู่ฉี่หรือว่าปลาราดพริกทำอย่างไรให้ออกมาอร่อยรสชาติเข้มข้นสีสวยน่าทานแบบนี้ก็พอเนาะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเรามาทอดปลากันก่อนครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัด จากนั้นก็นำชิ้นปลานิลลงทอดทีละชิ้นนะครับ ใส่ลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ผมอย่าเทลงไปทีเดียวครับ เดี๋ยวปลาจะทับถมกันเวลากลับแล้วจะติดกระทะไม่สวยงามนะครับ วันนี้เราใช้เป็นปลานิลนะครับ2ตัวใหญ่ๆ เอากระดูกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับผม ผมจะทอดทีเดียวให้หมดเลยนะครับ ผมใส่กระทะเต็มๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครกลัวติดกระทะเนี่ยจะใส่ทีละน้อยก็ได้นะครับ ผมทอดทีละน้อยนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้วครับ ไม่ต้องกลับนะครับ ไม่ต้องถูกอะไรทั้งนั้น รอให้ด้านล่างเหลืองร่อนก่อนนะครับ เนี่ยครับทอดสักพักหนึ่งนะครับ ผมด้านล่างก็จะเริ่มเหลืองร่อน คราวนี้เราก็ค่อยๆได้เลยนะครับ เนี่ยครับการทอดปลาแบบนี้ต้องใจเย็นๆมากๆนะครับ ผมถ้าเรารีบกลับเนี่ยชิ้นปลาจะเละไม่สวยงามติดกระทะแน่นอนนะครับ พอด้านล่างเหลืองร่อนกรอบแล้วก็กลับนะครับ กลับด้าน เนี่ยครับก็จะได้เนื้อปลานิลสวยๆเหลืองๆไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับ พอสีเหลืองทองสวยกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะได้ปลานิลทอดกรอบสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับ ต่อจากนั้นก็ให้ใส่พริกแกงเผ็ด เป็นพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะครับพริกแกงแดงประมาณ2ช้อนหรือว่าประมาณ50กรัมนะครับผม ใส่ลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะครับ ผัดให้ทรงกลิ่นหอมแตกมันสวยเลยนะครับผม ผัดพริกแกงกับน้ำมันจนส่งกลิ่นหอมแตกมันสวยแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับ น้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็ดูปริมาณของเนื้อปลาทอดของเราด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ปลาเยอะเราก็เพิ่มน้ำขึ้นไปอีก พร้อมกับพริกแกงหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ ก็เพิ่มตามจำนวนไปกับเนื้อปลานะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายขาวครับประมาณ1ช้อนครึ่ง หรือว่าถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรุงตามความชอบก็ได้นะครับปลาราดพริกหรือว่าปลาฉู่ฉี่เนี่ยต้องออกหวานนำนิดนึงนะครับผม ต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับประมาณ1ช้อนหรือว่า1ช้อนครึ่งเนาะ ชิมก่อนก็ได้ครับผมถ้าไม่ชอบเค็มเกินไปหรือว่าไม่ชอบหวานเกินไปก็ปรุงตามความชอบของเราก็ได้นะครับ ขอใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรสลงไปสัก1ช้อนชาเนาะถ้าใครไม่ชอบไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับผม ใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วก็ชิมให้รสชาติเข้มข้นเลยนะครับเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งให้น้ำแกงแตกมันสวยเป็นสีแดงประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ต่อจากนั้นเราใส่เนื้อปลานิลทอดนะครับที่เราทอดเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปผสมคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อเลยครับ ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วก็ค่อยๆคนนะครับอย่าคนแรงเกินไปเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกฉีกไม่สวยนะครับ ถ้าเนื้อปลาตอนที่เราทอดติดกันเป็นแพนะครับก็แกะออกด้วยนะครับ เวลานำมาผัดจะได้เป็นชิ้นใครชิ้นมันสวยงามน่าทานแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันเป็นสีเขียวตัดให้สวยงามน่าทานขึ้นไปอีกครับผม ใบมะกรูดเนี่ยเราจะหั่นเป็นฝอยเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าจะฉีกแบบผมนี่ก็ได้นะครับตามความชอบเลยครับ ก็จะได้ปลานิลทอดกรอบฉู่ฉี่ สวยๆนะครับรสชาติเนี่ยเข้มข้นแน่นอนนะครับ บางท่านอาจจะเรียกเป็นปลาราดพริกเนาะ จะเรียกว่าปลาราดพริกหรือว่าฉู่ฉี่ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ต่างที่ต่างถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันขอให้อร่อยอย่างเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับ เอาละครับใครชอบกับข้าวอร่อยทำง่ายๆแบบนี้ก็ลองไปทำทานที่บ้านดูได้นะครับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอหัวใจคนละ1ดวงหรือว่าคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ